สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้ากะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าเทสโตว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าชุดวินมีอยู่1 2 3เนาะจ้าเพิ่นบอกว่า1 2 1 3และ2 3มักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทาง ของแอดอาร์ตเนาะค่ะ แอดอาร์ตแล้วให้ชุดวินมาแนวนี้ค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งจ้ะเพิ่นบอกว่าเลขวินของแอดอาร์ตเพิ่นมี1 2 3 5 6เนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้มามีตัวใดแน่เนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า65 63 62 61 53 52 51 32 31และ12เนาะจ้ะ จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จวดจาดได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของอัน สายวิทยากรตำรวจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สายวิทยากรตำรวจเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าตำลาวบนงวดนี้ได้มาตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเด่น7ล่อง3ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้มา3707เนาะจ้ะตัวเน้นบนเพิ่นเนาะจ้ะส่วน03 05 07 37 57และ45กระจวดจาดนำใดคือเก่าว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันมากะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะอันนี้2ตัวบนสายวิทยากรตำรวจเนาะค่ะ เบิ่ง2ตัวเทิงแล้วมาเบิ่ง2ตัวล่างค่ะพี่น้องค่ะ2ตัวล่างว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เด่น3กับ5เนาะจ้ะ35และ58ว่าซั่นพี่น้องมักกะจวดจาดฟาดบึ้มไปก่อนได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวิษณุตามไทยแอดวิษณุยายไพ่คือบ่เห็นค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าอันนี้คือตำลาวเนาะค่ะเด่น4ค่ะ41 43 45 48เน้นๆคือ48 5 48เนาะจ้ะพี่น้องจ้าแคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยเนาะค่ะจากแนวทางของแอดวิษณุเนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเว็บคนรักงูเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เว็บคนรักงูแล้วให้มา มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้ตัวใดมาแน่เนาะจ้ะ 23 24 25 26 27 34 35 36 37 45 46 47 56 57 และ 67 มักกะจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของ SKE เนาะค่ะ SKE เราให้มาแล้วบอกว่าวิ่งบนกันล่างเนาะจ้ะ เพิ่นวิ่ง 1 กับ 4 เนาะจ้ะ 15 17 45 และ 47 จากแนวทางของ SKE เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนใบ้หวยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่น 7 เนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 75 และ 79 29 75 ชุดเต็มแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเซอร์ไวไทยวัดว่าซั่น เซอร์เวย์ไทยวัด มันเป็นเซอร์ไวเนาะพี่น้อง เซอร์เวย์ไทยวัดว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มา มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมา มื้อนี้รูด 5 เนาะจ้ะ 53 57 58 37 38 และ 78 พี่น้องจ้า เน้นๆ คือ 53 เนาะค่ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ไทยเวเซอร์เวย์ไทยวัด ว่าซั่น มีแต่ไทยเวสิขึ้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพะลานว่าซั่น บ้านเดียวกัน คนร้อยเอ็ด ข้อยเป็นคนร้อยเอ็ดคือกันกับอาจารย์หนุ่มเมืองพะลานเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้รูด 3 เนาะจ้า มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้อง 39 38 37 36 35 และ 32 เนาะพี่น้อง มื้อนี้มีเลขวิ่งตำลาวพี่ตูนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งจบ ผู้ใดเบิ่งจบคลิปผู้นั้นได้เห็นเลขวิ่งของพี่ตูนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาวเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้รูด 5 ว่าซั่นเนาะจ้ะ 05 15 ตัวเน้นเนาะพี่น้อง ตัวกันก็สิเป็น 25 35 75 และ 95 พี่น้องจ้า สามตัวบนคือ 051 303 และ 705 อาจารย์เสือคิมชากังลาวว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดสายน้ำเนาะค่ะ แอดสายน้ำลาวบอกว่าเลขไหลสามล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ มาเบิ่งค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้า เพิ่นบอกว่า 36 37 38 39 และ 30 ข้างเทิงน่าจะเป็น 18 และ 19 เนาะจ้ะ สามตัวคือ 619 และ 618 ถ้าเป็น 6 มันก็จะมีอยู่แค่ 36 โตเดียวเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่นความอีหลีแต่พี่น้อง แม่นความยายไพอีหลีเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเน้นตัวเดียวคือ 36 ล่างเนาะค่ะพี่น้องอาจวดจาดได้จ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะค่ะ อาจารย์บอบ่อแก้วเราให้มาเบิ่งค่ะว่าเราให้อีหยังมาเนาะค่ะ แล้วบอกว่ามื้อนี้รูดหาเนาะจ้ะ วันนี้รูด5 53เน้นๆไปเลยว่าสั่นจัดไป55 45 43 345ว่าสั่นพี่น้องมากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าสำหรับผู้ใดรอแนวทางของบักหลารอก่อนนะจ๊ะงวดที่แล้วบักหลาเข้า22เนาะจ้าพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดเบิ่ง จะลงคือกันนี่จ้ะพี่น้องแต่ว่าลงเป็นวิดีโอสั้นเนาะค่ะถ้าผู้ใดกดกระดิ่งไว้ก็จะเห็นเนาะจะเห็นแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ายายไพจะเฮ็ดเป็นวิดีโอสั้นเนาะค่ะเนาะ แนวทางของบักหลางวดที่แล้วมีผู้ใดเห็นนำบ่เนาะลงเป็นวิดีโอเนาะค่ะพี่น้องเนาะวิดีโอเหมือนกันแต่ว่าเป็นวิดีโอสั้นเนาะค่ะอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มน้อยเนาะจ้ะรูด3มาสั้นหนุ่มน้อยว่า13 23 53กัน24 29และ49ว่าสั้นมักกะจวดจาดฟาดบึมเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอามาให้เบิ่งพี่น้องเลขน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเพิ่นไปจับสลากมามื้อนี้เอาไปเพื่อตำลาวนำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบัดทาเพิ่นมาก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดทาเพิ่นมาก่อนเนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้จับได้ตัวใด625เนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยมั่นใจปานใดเด้อจ้ะมื้อนี้งวดนี้เจ้า ก็เจ้าแบบบ่อยากให้เพิ่นจับคนเดียวเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นจับตั้ง3คนเนาะจ้ะก็บ่มั่นใจปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นจับ3คนทุกงวดที่ออกน้องอุ๋งอิงจับคนเดียวจ้ะงวดนี้จับ3คนค่ะ ลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเอาไปจวดตำลาวก่อนก็ได้เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอขอบคุณแนวทางหลายๆเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีแม่สุรีเล่าให้ว่าเด่น6 6 4 6 5 6 7และ68ในใจแม่กะ63เด้อว่าซั่นแต่ที่แน่ๆก็คือ66ถ้าเป็นเบิ้ลว่าซั่นเนาะจ้าจากแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมะยมแดงเนาะค่ะพี่น้องแอดมะยมแดงให้มาแล้วบอกว่าแนวนี้ล่ะรูด6ว่าซั่นจ้าพี่น้อง26 54 64 66 56เนาะจ้ะ3ตัวน่าจะเป็น656และ2 654และ254 1654ว่าซั่นพี่น้องจ้า4โตเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมัยเด้อจ้าพี่น้องจ้าแนวทางของอาจารย์สมัยเนาะค่ะเนาะ อาจารย์สมัยเล่าให้มาเราบอกว่า 22 24 เน้น 20 02 420 กัน 03 23 และ 43 อันนี้คือแนวทางของแอดสมัยเนาะจ้ะ มักกะจวดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง มาเบิ่งค่ะ แนวทางของสาวน้อยร้อยล้านตำลาวมื้อนี้เนาะจ้ะ เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่ารูด 7 ฟัน 75 ตัวเดียวว่าซั่นพี่น้องจ้า ฟัน 75 แล้วเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง 63 375 6375 ว่าซั่นพี่น้อง 63 อยู่ข้างหลัง คนให้ 63 มาหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดปูว่าซั่น ห้ามพลาด 5 เด้อว่าซั่นพี่น้อง 15 05 15 25 และ 35 515 215 525 225 ฟาด 215 515 เม็ดเดียว 15 ค่ะพี่น้องคะ แอดปูบางครั้งเพิ่นก็เข้าตรงเด้อจ้าพี่น้อง 15 ตัวเดียวจวดจาดได้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ จากแนวทางของแอดปูเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขบักแตงโมว่าซั่น ชื่อเพิ่นจักชื่ออิหยังก็ยายไพสิจำบ่ได้ ยายไพจำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อิหยังมางวดที่แล้ว เพิ่นเข้าแบบนี้เนาะจ้า มาตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าเด่นคือ 4 กับ 5 แล้วจับใส่ 456 ว่าซั่นพี่น้อง เบิ้ลบ่คะพี่น้องคะ จวดจาดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกค่ะพี่น้องคะ แอดรัชนกเพิ่นก็หลุดไปหลายงวดแล้วเนาะจ้า มาเบิ่งว่างวดนี้แอดรัชนกลาวจะให้เข้าบ่เนาะจ้า เพิ่นบอกว่าฟัน 1 เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ เพิ่นบอกว่าฟัน 1 เพิ่นมีอยู่ที่ 151 141 131 เพิ่นบอกว่าเน้นๆ 31 41 และ 51 51 ตัวเดียวกัน ว่าซั่นพี่น้อง เว้าไทยพร้อมได้เยิน 51 ตัวเดียวกันกับแอดปูเมื่อกี้นี้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ มากะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาสินเนาะค่ะเนาะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าเด่น 0 ว่าซั่น 02 04 05 06 และ 07 เนาะจ้า 4 โต 07 05 ว่าซั่น เอามากะจวดจ้า 3 โต 705 เนาะพี่น้องเนาะ จากแนวทางอาจารย์กรกาสินเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะ ลุงนินลาวบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น 7 กับ 1 เนาะค่ะ 781 983 981 สองตัวคือ 71 81 73 83 93 และ 98 มักกะจวดค่ะพี่น้องคะ พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้เข้าสู่งวดเด้พี่น้อง อีหลี งวดว่างหันเข้า34เนาะจ้ะ แต่บ่มาสองตัวเนาะจ้ะ ทุกงวดเพิ่นจะมาสามตัวเนาะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไปพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอัน บักหำน้อยนะจ้ะ บักหลายังบ่มา เอาบักหำน้อยไปก่อนเนาะพี่น้อง บักหำน้อยว่ามื้อนี้เด่น2ว่าซั่น 27 เน้นๆว่าซั่น 23 กับ 24 เป็นตัวกันเนาะพี่น้อง เอาไปวิ่นได้เลยค่ะ 23 47 พี่น้องจ๋า ยังอีหยัง ยัง 47 กับ 34 เนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางใด อันนี้คือแนวทางของบักหำน้อยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะ แนวทางแอดสายน้ำว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า แนวทางเทิงเพิ่นเนาะจ้ะ 18 19 10 และ 11 อันนี้คือชุดเต็มเพิ่นเนาะพี่น้อง เอามากระจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ แอดสายน้ำเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเอื้อยหลาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เอื้อยหลาลาวให้มา ลาวบอกว่าแนวนี้ล่ะ อันตำลาวมื้อนี้เพิ่นบอกว่ารูด 1 ว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นให้มาเนาะ 4911 ว่าซั่น สี่ตัวเพิ่นเนาะจ้า สองตัวเพิ่นน่าจะเป็น 41 91 911 4911 ค่ะพี่น้องค่ะ กะพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้อง จากแนวทางของเอื้อยหลาเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดมักแนวทางของเอื้อยหลาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ แนวทางของแอดบอลค่ะ แอดบอลลาวให้มาเนาะจ้ะ ลาวบอกว่า 247 42 47 72 47 247 ว่าซั่นพี่น้อง มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะจ้ะ น้าอ้วนลาวให้มา เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เน้นๆ คือ 21 กับ 31 เนาะจ้ะ แต่ว่าตัวรองเพิ่นน่าจะเป็น 20 29 32 และ 30 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งสามตัวเพิ่น 121 131 ค่ะพี่น้อง เหมือนแนวทางของอัน เหมือนแนวทางของอัน 131 เนาะพี่น้อง แนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้ะ พิจารณาได้พี่น้อง มักกะจั่งค่อยจวดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอันหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น 8 กับ 9 เนาะจ้ะ 89 80 99 และ 90 ผู้ใดมักกะจั่งจวดนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จากแนวทางของหนุ่มสุพรรณว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเลขวิ่งพี่ตูนเนาะจ้ะ พี่ตูนบอกว่ามื้อนี้วิ่ง 9 ตำลาวมื้อนี้วิ่ง 9 พี่น้องมักตัวใดเอามาจวดใส่เลย 91 หรือเปล่า เอาแนวทางของเลขวิ่งแอดรัชนกมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ 91 หรือเปล่า เอาตามต่อจ้ะพี่น้อง ถ้าจะเอาเลขเด่น เลขเด่น เอาจวดจ้าพี่น้อง มักแนวทางเลขวิ่งอาจารย์ท่านใดก็จั่งเอามาจับจวดเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง รวยๆ เฮงๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า